สกายคือไม่ชอบรองเท้าสีเหลืองของแม่มากทุกคน พอใส่มาแล้วคือจิกตลอดเลยหนีบหนีบหนีบ นี่เราก็เลยทดลองดูนะว่าเฮ้ย จริงเหรอที่ไม่ชอบรองเท้าสีเหลืองโอ้อะไรจะไม่ชอบขนาดนั้นทุกคนดูตามไม่หยุดเลยนะ นี่แล้วไม่ใช่แค่หนีบรองเท้าแล้วหนีบคนด้วยหนีบแม่ด้วยดูดูไม่ยอมหยุดเลยทุกคน โหพยายามมากจะหนีบหนีบหนีบรองเท้าอยู่นั่นแหละ แม่ก็พยายามจะหนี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 อยู่นะมันก็หนีบหนีบโอ้โหไม่ปล่อยเลยทุกคนหนีหนีเขาบอกว่าห่านดุนี่คือเรื่องจริงเนี่ย ไม่สนใจเลยเนี่ยรองเท้าสีเหลืองอยู่กับใครมันก็หนีบหมดอ่ะขนาดแม่ยังหนีบเลยดู ดูทุกคนดูนะ ไม่ปล่อยเลยด้วย อืมห่านดุกว่าหมานี่โตเชื่อเลยนะทุกคนดู อืม หนีบจนแดงเลยอ่ะหนีบจนเจ็บเลยด้วยนี่พอไปเปลี่ยนรองเท้ามาปุ๊บอืมเห็นไหมเห็นพฤติกรรมเขาไหมคะ อืม ดูว่าเช็คด้วยนะว่ารองเท้าสีเหลืองเปล่าเออไม่ใช่สีเหลืองฮะเออเช็คความเรียบร้อยด้วยนะทุกคนอืมสุดท้ายก็ต้องสมานฉันท์กันก่อนสกายรักแม่อยู่นะ แต่รักพ่อกับปู่มากกว่า <laughs> แต่แม่รักสกายนะสกายเป็นห่านที่น่ารักมากเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามความป่วนของเจ้าสกายด้วยนะคะทุกคนแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ